ค่ะ วันนี้ ย่าจะมาปลูกต้นไม้หน่อย แต่จะมีเสียงรบกวนหน่อยวันเนี้ย เพราะว่ามาปลูกหน้าบ้าน เนี่ยย่า หมักดินไว้หลายหลายวันแล้ว ออกจากถุงสักที อืมมีดก็ไม่ค่อยคมเลย ต้องตัดถุง คือ อันนี้ต้นเรียกต้นอะไรนะเดี๋ยวนึกชื่อก่อน ซื้อมา เออ ต้น ส้ม ส้มมือพระพุทธเจ้า เพราะลูกเขาออกมาเห็นในในรูปนะ เป็นมือพระพุทธเจ้าเลยอะเป็นมืออะเขาเลยเรียกส้มมือพระพุทธเจ้า แล้วออกจากถุงแล้วก็ เดี๋ยวจะต้อง โอ้มีไส้เดือนด้วยเต็มเลย มีไส้เดือน อืมมาออกจากถุงให้ อืมอืมเนี่ย มีไส้เดือน อืมแสดงว่าดินดีในนี้ ไส้เดือนเต็ม มานานนะเนี่ยเขาส่งมานานนะ ย่าก็ตั้งไว้ในตะกร้านานนะเดี๋ยวเอาปุ๋ยใส่ เอาปุ๋ยใส่ไอ้ใน ปุ๋ยใส่ในในก้นหลุมน่ะ เดี๋ยว เอากระสอบปุ๋ยก่อน เอ้ยใส่ ซื้อปุ๋ยมา ปุ๋ย ไม่ใช่ปุ๋ย ปุ๋ยอะไรเนาะ เรียกชื่อไม่ถูกเขาบอกว่ามัน เป็นออร์แกนิกอะไรเขาสักอย่างนึงเนี่ย โรยไปเลยหน่อย แล้วเดี๋ยวเขาก็จะได้ ไม่ใช่ปุ๋ยเคมีอะปุ๋ย ออร์แกนิก ถุงหนึ่งร้อยกว่าบาทมั้งซื้อมา ถ่วมไปเลย เพราะข้างๆนี่หมัก หมักปุ๋ยขี้งัวไว้หลายวันแล้ว เดี๋ยวดินใส่นะ ดินเล็กดินน้อยเนี่ยใส่ ถ้าออกจาก จากถุงมันก็จะได้โตเร็วๆนะ อืมหอยมันลงมาอยู่เนี่ย ตัวเบ้อเร่อเลยหอย เนี่ยปลูกผักมันกินหมดอะ เดี๋ยวดินใส่ข้างบน ขี้งัวน่ะ ดินเหลืออีกหน่อย พักนี้ย่าขี้เกียจปลูกไง มีเมื่อวานนี้มีต้นไม้ ต้นไม้แบบย่าสั่ง เป็นไม้ดอกอ่ะ ชื่อขุนแผนเรียกทรัพย์ ยังยังเพิ่งมาส่งเป็นหัว ส่งเมื่อวานยังไม่ได้ปลูก เอาดินใส่ไปเลย ให้มันเต็ม ออกมาลูกเขา เหมือนมือมือคนเลยอะ เราเรียกส้ม ส้มมือพระพุทธเจ้า ชื่อเขาก็ดีอะ ก็เลยซื้อไว้ ซื้อสั่งมาปลูก อืม ย่าก็จะมาปลูก ปลูกว่านต่อ อันนี้ ว่านขุนแผนเรียกทรัพย์ อืม มาส่งเมื่อวานนี้ เป็นหัวหัวปลูกในกระถางเนี้ย เดี๋ยวเวลาเขางอกเยอะๆแล้วเราก็ย้ายมาย้ายไป เป็นกระถาง ปลูกกระถางเดียวไปเลย นี่ หัวเล็กๆนะมี มีกี่หัวเนี่ย สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สิบเอ็ด สิบเอ็ดหัวเล็กๆ ปลูกกระถางเดียวนี่แหละ ทิ่มๆไว้ เพราะว่า ย่าชอบ ย่าชอบชื่อเขาดีไง ขุนแผนเรียกทรัพย์ชื่อเขาดี ปลูกไว้หน้าบ้านเนี่ย ได้เรียกทรัพย์เข้าบ้านเรา อืม ทิ่มๆอะไรเงี้ย พอออกดอกมาจะได้สวยๆ ดอกก็สวยมากค่ะ ปลูกง่ายทิ่มไหมเงี้ย รดน้ำเยอะก็ไม่ได้นะพวกเนี้ย รดน้ำเยอะเขาจะตายไง เสร็จแล้ว เดี๋ยวรดน้ำ ปลูกไว้เยอะ เดี๋ยวเอาน้ำมารดน่ะ ไอ้ไอ้ที่ตักน้ำอยู่ไหนไม่รู้ หาไม่เจอ เปิดสายยางเถอะ สายยาง สายยางรดน้ำ สายยางรดไปเลย นี่ปลูกสองอย่างเลย ว่านขุนแผนรวย ขุนแผนเรียกทรัพย์ กับ ส้มมือพระพุทธเจ้า อืม รากลอยและรดน้ำนะ ต้องกดอีกหน่อย พอรดน้ำดินลอยไง กดอีกหน่อย กดลึกหน่อย เพราะดินมันจะลอยขึ้นมา อืมแค่นี้ละ เสร็จละล้างมือละ วันนี้ปลูกสองว่านเลย เดี๋ยวพอขึ้นหน่อยเราค่อย ขึ้นหน่อยเราก็ ดินโรยอีกหน่อย รอออกดอก วันนี้ เดี๋ยวว่าขึ้นแล้วจะถ่ายตอนขึ้นอีกเที่ยว อันนี้ไม่ค่อยลง วันนี้ก็คงจะมีแค่นี้แหละค่ะ มาปลูกต้นไม้มงคล สองสองอย่าง อืม สวัสดีค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแม่ย่าด้วยนะคะ ต้นเงินไหลมะกองออกดอกอีกแล้ว ออกมา สองดอก สองกอ อืม แม่ย่าปลูกรวมกันไว้ กระดิ่งเงินกระดิ่งทองก็แตกยอดอ่อนเลยอ่ะ อืม แต่ออกดอกวันสองวันก็เหี่ยวแล้ว โรยแล้ว อันนี้ยังไม่บาน ออกสองดอก บานและดอกไม้ ว่านเงินไหลมะกอง ดอกบานแล้ว